วันนี้มาในรูปแบบใหม่
วันนี้เปลี่ยนมุมกล้อง อยากลองเปลี่ยนมุมกล้องดูให้หน้าตาดูสว่างสดใสดูบ้าง
แต่ว่าก็ยังดำอยู่ดีพอวิ่งเยอะ ดูแขนนี่
ดำเหรอ ไม่ดำหรอก บ้า ดูจากเสื้อก็รู้แล้วนะครับว่านี่
จะมาคุยเรื่องอะไร
จะมาคุยเรื่องอะไรกันนะครับ
ทาดา
ผมมาราธอนชิคาโก้ มาราธอนปี 2023 อ่ะ
เป้ Chicago marathon 2024 ค่ะ
คือชิคาโก้ มาราธอนนะผมไปปี 2023 ไป 2024 ในฐานะที่เคยไปมาแล้วแหละ ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรที่ต้องเตรียมพร้อมบ้างนะครับ
มาเล่า
เรื่องของการวิ่งวันวิ่งก็ดี หรือวันที่ก่อนวิ่งเนี่ยจะมีกิจกรรมที่เขาเรียกว่า check out run ก็ดี เรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องของ GPS เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะจะบอกว่า Chicago marathon เนี่ยเขาปล่อยตัวตรง downtown นะครับของชิคาโก
ใช่จุดสตาร์ทจะเป็นแบบตึกเต็มไปหมดเลย
ใช่ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย GPS เนี่ยสัญญาณ GPS ในช่วง 5 โลแรกเนี่ยจะ
มันไม่เสถียรนะ
มันรวน แล้วก็ pace มันจะไม่ปกติ
มันเร็วมากเลยอ่ะ
pace มันจะบางคนก็จะเร็วไปบางคนก็จะช้าไปนะครับช่วงแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วง 5 โลแรกเนี่ยจริงๆอยากแนะนำให้ดูป้ายระยะไปก่อนเนาะซึ่งป้ายระยะเนี่ยในอเมริกันเนี่ยเขาก็จะนับเป็นไมล์
ใช่
เขาไม่นับ unit เป็นแบบเรา
แต่มันมีเขียนกิโลด้วยนะ
มีแต่มีเป็นกิโลเมตรครับ
แต่ว่าเราก็จะงงนิดนึงว่าเอ๊ะตกลงอันนี้ไมล์หรือว่าอันนี้กิโล
แต่มีเป็นกิโลเมตร ใช่เพราะฉะนั้นแล้วสังเกตดีๆว่าเป็นป้ายที่บอกไมล์หรือบอกกิโล ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือมันจะขึ้นชื่อเรื่องเป็นเมืองแห่งลมเพราะว่ามันจะติดเลคมิชิแกนนะครับชิคาโกเนี่ยก็จะลมแรงแล้วด้วยความที่ผังเมืองเขาเป็นตึกสูง
ลม
เพราะฉะนั้นตามซอกตึกลมมันเลยแรงนะครับ
แรงจริงค่ะ
ลมแรงแล้วก็ขึ้นสะพานมีสะพานช่วงสะพานเนี่ย
แต่ ตอนจะจบ
จริงๆถ้าระมัดระวังอย่างหนึ่งได้เราอยากให้เลือกลายวิ่งที่อยู่บนพรม
อ๋อเขามีผ้าปูเหมือนพรมปูให้เพราะสะพานเขาเป็นร่องๆ
ใช่ เพราะว่าสะพานเขาจะเป็นร่องเหล็กนะครับมีทุกปีเนี่ยจะเจอคนที่ไม่ได้วิ่งบนพรมแล้วตกร่องเหล็ก ปีผมเจอ
ใช่อ้ามมาเตือนไปก่อนแล้วไปก็เลยหาแต่พรมเลย
ใช่ คือตอนที่ผมเจอเนี่ยเขาล้มค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับคือเหมือนขาเขาลงไปในร่องเหล็กนั้นแต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆโดยพื้นที่ส่วนใหญ่เขาจะปูพรมให้แหละชิคาโกกับนิวยอร์กเนี่ยจะเป็นการที่เขาสร้าง routing ให้เราวิ่งผ่านย่านทุกย่านในเมืองของเขาเช่นอย่างชิคาโกเนี่ยจะสตาร์ทกันที่
อืม
downtown แล้วมันก็จะวิ่งไปตามย่านต่างๆไม่ว่าจะเป็นย่านของคนผิวสีเนาะ
ไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์
มีไป
ไปแบบ
สวนสัตว์ผ่านสวนสัตว์ไปจำได้ใช่
ผ่านสวนสัตว์ ผ่านแบบโซนคนเม็กซิกันผ่านแบบแม้กระทั่งคือในชิคาโกจะมีย่านหนึ่งที่สมัยก่อนนะเขาเรียกว่าย่าน Boys Town เป็น LGBTQ เขาอยู่กันเยอะนะครับตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ไม่ได้เป็น Boys Town แล้วครับส่วนตัวผมนะครับตอนที่วิ่งผ่านย่านนะผมค่อนข้างชอบมากเพราะว่า
มีคนมาเต้นใช่ไหมที่อามเล่าให้ฟัง
ใช่ ตอนของผมเนี่ยเป็น เป็นเวทีเลยอะแล้วเขาขึ้นไปเป็นนางโชว์แต่ง drag ขึ้นไปเชียร์เลยอะสนุกมากนะครับกองเชียร์เมเจอร์เนี่ยในอเมริกันเนี่ยค่อนข้างสนุกมากกว่าที่อื่น
สนุกแบบ ทุกตลอดทาง
ๆใช่
มีคนเชียร์เราตลอดทางไม่ว่ายังไงเราจะมีแรงฮึด
ใช่ บรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีตลอดทางกองเชียร์แน่นทุกที่นะครับอย่างปีล่าสุดที่ไปเนี่ยผมไม่ได้วิ่งผมไปตามเชียร์เป้ตามจุดต่างๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าทุกจุดที่ไปคนเยอะมากนะครับแล้วก็คือแบบ
เยอะจริงเยอะจริง
เป็นวันที่กิจกรรมที่ครอบครัวเขาพาเด็กๆออกมาดูคนวิ่งด้วยอะไรแบบนี้คือมันน่ารักมากจริงๆนะครับย่านที่เป้ชอบ จำได้ไหมตอนวิ่งแถวไหนที่ชอบสุด
ไม่ได้แล้วอะ
จำไม่ได้เลยก้มหน้าก้มตาวิ่งอย่างเดียว
<laughs> ก็นะใช่ คือจริงๆแล้วประทับใจกองเชียร์จริงๆเพราะว่าคือเราอ่ะเป็นครั้งแรกที่ไม่เคยเจอสนามเมเจอร์มาก่อนเลยก็ไม่เคยวิ่งมาราธอนมาก่อนเลยคิดว่าเฮ้ยตอนนั้นคิดว่ายังไงจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือกองเชียร์ตลอดทางแล้วมันก็ยังมีกลุ่มคนไทยด้วยนะ
อืม
อย่างแบบเชษอะไรอย่างเงี้ย
อย่างกลุ่มพี่เชษใช่พี่เชษวิ่งรอบโลกนะครับเขาก็จะเป็นกลุ่มที่เขาพาไปวิ่งนะแล้วก็เขาจะมีจุดที่เขานัดแนะกันอะไรเงี้ยจะถือธงชาติไทย
ที่แบบ เจออะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเขาจะมีป้ายเขียนภาษาไทยไปจำได้ว่าเหมือนตอนนั้นเขาเขียนว่าถ้าเหมือนเป็นคนไทยอ่ะให้ทำ
สังเกตไว้
mini heart หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยงั้นลองทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบทักทายก็เลยรู้ว่าเราเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จะเจอแล้วเจอเขาหลายจุดแต่กองเชียร์น่ารักน่ารักแบบถูกอ่านมันมากแบบ คือถ้าไม่ใช่ คือกองเชียร์ของเขาเรียกอะไรของสปอนเซอร์อย่างไนกี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว
ก็แบบ แบบ
ไนกี้จะมีจุดเชียร์ใช่
เหมือนคอนเสิร์ตเลยอ่ะเหมือนคอนเสิร์ตเลยที่เขามาตั้งอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ไนกี้เขาเป็น Official นะครับเขาก็จะแบบว่าเป็นแม่งานอะเต็มที่มากเวทีใหญ่ดีเจเปิดเพลงแบบโอ้
ใช่ใช่มันมาก
สนุกมากแล้วก็จำได้ว่าอีกย่านหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือย่านคนผิวสีรู้สึกว่าย่านนั้นอะเขาแบบคือเป็นเพลงฮิปฮอปล้วนอะ
<chuckles>
เข้าไปเป็นเพลงฮิปฮอปล้วนแล้วก็แบบคนเต้นกันแบบสุดยอดแบบสนุกอะนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมอันเนี้ยผมไม่ได้เจอแต่ว่าจะมาแชร์ให้ฟังว่ามีพี่ที่เขาวิ่งแบบอยู่ปล่อยบล็อกท้ายๆเขาเจอแบบ
อืม เจออะไรอ่ะ
ไปย่านคนเม็กซิกันแล้วแบบยื่นเบียร์ให้กินอะไร
<chuckles>
<laughs> มันก็สนุกดี
อ๋อไปเจอกาแฟ แต่คือมาเป็นถ้วยเล็กๆแล้วแบบกาแฟร้อนปะวะคือไม่กล้ากินเพราะว่ากลัวมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยเจอกาแฟค่ะ
เออ เออ แล้วของตรงไชน่าทาวน์ก็สนุกครับตรงไชน่าทาวน์อ่ะเขาก็จะมีเวทีอย่างปีผมไปมันอาจจะบังเอิญด้วยละมั้งเพราะว่าเนื่องจากมันใกล้วันชาติจีนเขาก็เลยมีงานอยู่แล้วเป็นงานใหญ่แล้วก็เป็นแบบร้องเพลงจีนร้องเพลงอะไรกันแบบ
อืม
แบบเต็มที่มากนะครับคือจริงๆใช้ตรงจุดไชน่าทาวน์ที่เราจะผ่านเนี่ย
ประมาณ30แล้ว
ประมาณ 3 โลที่ 30 กว่าแล้ว
30 กว่า 30 กว่า ช่วงกำลังแย่แล้วช่วงกำลังแย่
ช่วงกำลัง peak แล้วช่วงกำลัง peak แล้วก็จริงๆไอ้ตรงไชน่าทาวน์มันจะใกล้ๆกับจุดที่ไปรับ bib นั่นแหละที่เรียกว่าแมคคอมิกนะครับมันก็จะอยู่ใกล้กันตรงไชน่าทาวน์ก็สนุกสนุกตรงไชน่าทาวน์ก็กองเชียร์มันกองเชียร์มันมากเหมือนกันปกติแล้วเราคนไทยเวลางานวิ่งนะครับ
เออ อือฮะ กำลังจะพูดเลยเรื่องจบใช่ไหม
ตอนวิ่งจบ
<laughs> คือเขาไม่มีอาหารเหมือนเรานะคะ
ปกติคนไทยนะครับเวลาเราไปวิ่งงานมาราธอนเนี่ยวิ่งเสร็จเข้าเส้นเนี่ยนะครับก็จะเจอแบบพวกซุ้มอาหาร
ซุ้มอาหารซุ้มน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วของสปอนเซอร์นั่นแหละแต่ว่างานเมเจอร์ ไม่มีซุ้มอาหาร
ไม่มีซุ้มอาหารเขาจะแจกของเฉพาะที่เขามีไว้ให้นะครับเช่น
เช่นแอปเปิลหนึ่งลูก
น้ำ1ขวดเกลือแร่1ขวดอะไรประมาณนี้แต่จะมีเบียร์แจก
ใช่ ใช่
Chicago marathon มีเบียร์แจกนะครับนี่ครับของที่แจกอย่างหนึ่งหลัง วิ่งจบก็คือเบียร์เพราะว่าจริง
เขาให้เขียน finish time ด้วย
แล้วก็มี Finish Time ซึ่งมันเป็นเบียร์ที่เขาทำมาเพื่อ
<laughs>
Chicago marathon เลยคือมีโลโก้ชิคาโก้มาราธอนมีให้เขียน
มีใช่ใช่
Finish Time
มันมีแอลกอฮอล์ไหมนะ มี
มีแอลกอฮอล์ครับมีแอลกอฮอล์เป็นเบียร์ปกติเลยเป็นเบียร์มาจากโรงต้มเบียร์ที่ชื่อว่า
สี่จุด
Goose Island มันเป็น local เบียร์ของชิคาโกนะครับซึ่งGoose
อืม
Island เนี่ยเราจะเห็นได้ตั้งแต่ในวันที่ Expo ละเขามีรถเป็นรถบ้าน
ใช่ ใช่มา
ที่มีเบียร์นะครับแจกคนไป Expo นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไป Expo อายุถึงดีอยู่แล้วแหละก็ของเราเป็นชาวต่างชาติเตรียมพาสปอร์ตไปยื่นแล้วก็ได้ชิมเบียร์ฟรีได้เลยนะครับเขามีเบียร์ฟรีให้ชิมในงานส่วนของผมปีผมเนี่ยเป็นเบียร์ปกติแต่ของเป้เมื่อกี้กระป๋องที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยเป็นเบียร์อิเล็กโทรไลต์
อืม ใช่แต่ว่าไม่ได้กิน
แปลกมากนะครับรสชาติแปลกมากคน ที่ไปเชียร์ไม่ได้กินนะครับเบียร์ เพราะว่าเขาให้นักวิ่งที่วิ่งเสร็จแล้วเขาให้เปิดดื่มเลย
<laughs> ใช่ใช่
เขาไม่ให้ถือออกมาข้างนอกเพราะว่ากฎจริงๆก็คือเป็นเรื่องกฎหมายของเขาด้วยแหละก็นั้นแล้วก็อาจจะดื่มได้แค่ที่พื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้นะครับส่วนกระป๋องพวกนี้เป้เขาเก็บมาให้
ไม่ให้ถือออกมา ใช่
เป็นกระป๋องเปล่าเป็นที่ระลึกแล้วก็
แล้วก็ได้ that's it
มีขนมที่เป้ชอบมากชื่อยี่ห้อว่าดาซิตนะครับมันเป็นผลไม้กวนแต่ว่าเป้
ใช่ หมด
วิ่งเก็บเจลมาเยอะเหมือนกัน ในงานวิ่งนะครับ
ก็คือพกไปเท่าไหร่
พกไป 4 ก็กลับมา 4นะครับเป็นเอาเจลเมอร์เทนกลับมาเหมือนกัน
เอากลับคืนมาหมด ใช่ เขามีอ๋อเขามีแจกเจลตอ
ตอนเลิก
นเข้าเส้นชัยด้วยใช่
ปีผมไปผมเหนื่อยมากตอนเข้าเส้นชัยก็อาจจะไม่ค่อยได้ดูของแต่ว่ารุ่นพี่ที่ไปด้วยเนี่ยกวาดฮาริโบมาเต็มเลย
ใช่เสียดายมากและนี่คือแบบจำได้ว่าพี่ต่างบอกว่ามีฮาริโบนะตอนสุดท้าย ไม่มี
ปี 24 ไม่มีปี23มีอยู่
ปีเป้ไม่มี ใช่
นะครับแต่แบบบอกได้เลยว่ามันเป็น major ที่สนุกมากสนุกด้วยบรรยากาศสนุกด้วยกองเชียร์วิ่งเสร็จคุณคล้องเหรียญนั่งรถไฟกลับมามีคนปรบมือให้
ใช่เราไปกินข้าวต่อคนก็แบบชื่นชมเนอะ
คนชื่นชมครับคนชื่นชมคนปรบมือให้เวลาเรานั่งรถไฟกลับไปที่พักอะไรแบบนี้
แล้วเราเลยแบบ ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองขึ้นนะ
ใช่มันจะรู้สึกภูมิใจมันจะรู้สึกภูมิใจมากนะครับคือสำหรับกองเชียร์ก็คือโหลดแอปพลิเคชันไว้นะครับไว้ track ตามนักวิ่งได้
ภูมิใจมาก อืม เออใช่ทุกเมเจอร์จะมีแอปพลิเคชันของแต่ละใช
นะครับ แต่ละ major
่
แล้วก็จะ track ได้อย่างชิคาโก้เนี่ยค่อนข้างโอเคแหละมันแม่นอยู่นะครับก็จะดูได้ว่าแบบนักวิ่งตัวเองอะอยู่ใกล้จะถึงไหน้แล้วมันจะเป็น
เออ จะถึงไหนแล ว
estimate เวลาไม่เป๊ะแต่ว่าจะพอคาดเดาได้ว่าอยู่ประมาณนี้แหละจะไม่หลงกันแน่ๆ
วันแต่ว่าเราเสียดายเพราะวันต่อมาเราต้องบินไปเที่ยวนิวยอร์กแล้วเราก็ไปเลือกแบบเหมือน
ใช่ ใช่
flight แบบเช้านิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปแห่เหรียญกับเขา
ใช่แต่ว่าตอนที่ สนามบินบรรยากาศที่สนามบินนะคนก็ใส่เหรียญ
ไปก็ใส่
กลับเลยนะ
ก็ที่ไปแบบไปใส่อ่ะเออใส่มา
เออ ใช่ใช่คนก็คล้องเหรียญกลับกันเลยคือ
ที่เราอยู่บนรถไฟก็ มีคนมา congratulation เรา
ใช่ใช่เขาเรียกว่าเป็น Medal Monday นะครับจะเป็น่ธรรมเนียมของพวกงาน
ใช
major เขาที่แบบว่าอวดเหรียญกันวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างถ้าใครยังอยู่ต่อเนี่ยที่ downtown ตรง sculpture ตรงไอตัวถั่วเนี่ย
อืม
คนไปเพียบ
เออคนต้องไปนัดถ่ายร
ใช่คูนจะไปนั้นถ่ายรูปตรงนั้นเพียบเพียบครับ
ป
แพ็กเกจรูปของงานมาราธอน
แพงมากงานเมเจอร์จะแพงใช่ไหมแพงมากอ่ะเออใช่ป่ะหลายพัน
เป็นหมื่น หลายพัน 7-8,000
หลายพันหลายพัน
7-8,000 บาทประมาณนั้น
แต่ตอนนั้นน่ะเขาให้ติ๊กเลยว่าเราจะจ่ายไปพร้อมกับ bib เนอะ ใช่ไป
เลือกตอนหลังก็ได้ซื้อตอนหลังก็ได้
แต่ว่าไปจ่ายหมดเลยเอารถแพ็กเกจเลยไหนๆก็มาราธอนแรกแล้วฉันต้องมีรูปแหละอะไรเงี้ย
มีรูปมีวิดีโอ
แล้วมีวิดีโอ เออก็แบบก็มีรูปที่ใช้ได้บ้างนะ
มีรูปมีวิดีโอแต่ว่าช่างภาพ
เออ ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก
เขาจะไม่ได้ถ่ายเป็นเหมือนช่างภาพไทยรันแบบของเราเขาจะไม่ได้เจาะเป็นคน
เออ ไม่หรอกไปว่าเพราะคนมันเยอะมากมันไม่ได้สามารถเจาะเป็นเราได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คนมันเยอะครับ มันก็จะเห็นหมู่มวล
ใช
รว่มนอกจากว่าบางรูปที่คุณโดดเด่นมากหรือคุณเข้าไปใกล้กล้องมากอะไรเงี้ยซึ่งแต่จริงๆมองหากล้องก็ยากเหมือนกันนะ
อืมอืม เพราะเราหลับหูหลับตาวิ่งแล้วไม่หรอกคนมันเยอะเราไม่รู้หรอกว่าเออเขาจะมีป้ายบอกว่าเนี่ยคือกล้องเออ
เราไม่ทันเห็นหรอก แต่เขามีป้ายครับเขาจะมีป้ายบอก
ก็ได้รูปมาแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่แพ็กเกจประมาณ 7-8,000 บาท
ใช่
นะครับ แล้วก็ตอนปีผมอะผมซื้อแบบเต็มแพ็กเกจ
ก็จ่ายเข้าไป อืม
ก็เลยได้ engrave เหรียญไม่ได้เป็น engrave หรอกมันเป็นสติกเกอร์มาแปะหลังเหรียญอะว่า record ได้เท่าไหร่
เออใช่เพราะว่า เออของอ้ำมีไปไม่ได้มี
นะครับแล้วก็พอวิ่งเสร็จ ได้นี่สมุดหนังสืออะไรไม่รู้เขาส่งมาให้
เออเขาจะส่งมาว่าเราอยู่ในเบอร์ที่เท่าไหร่
ใช่
ของงานเมเจอร์นี้
ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นอะไรที่น่ารักดีนะครับ
ใช่